สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้เฮาจะไปตังจอมตองนะครับ เวลาเฮาขี่รถจะไปตังจอมตอง เฮาก็จะผ่านดอยหล่อนะครับ วันนี้เฮาไปแอ่ววัดพระธาตุดอยหล่อกั๋นครับ วัดพระธาตุดอยหล่อนี่ก็เป๋นวัดเก่าวัดแก่นะครับ หลายคนอาจจะบ่คุ้นเคย บ่เกยไปนะครับ วันนี้ก็มาแอ่วกั๋น เฮาสามารถมาจากตางละปูนได้นะครับ มาตางบ้านโฮ่งนะครับ ไปครับ ไปกับ gotrivogo เหมือนเดิมครับ ลุงตีมาโวเหมือนเดิมครับ วันนี้เฮามาแผวนะครับ เฮามาตังใต้นะครับ ของวัด เฮามาดูตรงพระอุโบสถเปิ้นก่อนนะครับ น่าจะเป๋นพระวิหารนะครับ บ่ใจ้พระอุโบสถเนาะ เฮามาดูพระวิหารเปิ้นก่อนครับ จะเห็นว่า โอ้ วิหารเปิ้นจัดงามครับ ประตู๋หน้านี่แกะสลักรูปอันเตวดาจัดงามนะครับ เป๋นลายเครือเถาเนาะ ลองเปิดประตู๋เข้าไปตังในก็จะหันว่าวิหารของเปิ้นโล่งกว้างนะครับ ก็เป๋นวิหารธรรมดาปกติทั่วไปนะครับ ตังในบ่มีเสาเนาะ โครงสร้างใหม่นะครับ ถึงแม้จะทำมาเก่าก็ ตี้จริงก็บ่เก่าครับ สำหรับวิหารนี่น่าจะสร้างใหม่ ตังในก็มีพระนะครับ มีพระพุทธรูปจัดงามครับ มีก๋านเขียนเพดานฝาผนังเป๋นลวดลายก็ต๋ามปกตินะครับ ลายตังหลังพระวิหาร พระประธานก็จะเป๋นต้นโพธิ์เป๋นอย่างนี้นะครับ ส่วนลายตังข้างก็เป๋นฮูปอันทศชาติอย่างนี้นะครับเนาะ ปกตินะครับนะ สำหรับพระวิหาร เฮาก็ลองเตียวลงจากวิหารไปเนาะครับเนาะ ไปขึ้นไปตังเหนือนะครับเนาะ จากพระอันตางขึ้นวิหารตังใต้นะครับ มาตังเหนือสักหน่อยนะครับ หลายวัดก็จะมีกาดนะครับ เป๋นกาดของวัดนี่นะครับ กาดดอยหล่อนี่นะครับ ตรงข้ามกาดนี่ก็จะมีตางนะครับ เตียวขึ้นได้เนาะครับ ก็สามารถจะเตียวขึ้นไปตี้วัดดอยหล่อจากอันหนตางเส้นนี้ได้นะครับ มีจาวบ้านนะครับ เปิ้นมาก๊ามาขายอยู่แถวนี้เนาะ เฮาก็ไปอู้ไปจ๋าไปถามประวัตินะครับ
ครับ มีครุฑเนาะ ตี้อันกุฏิเปิ้นหั้นนะ มีก๋าครุฑ
แต่อันเป๋นหยังก่อเนี่ย
ก๋าครุฑหั้นมันลุกไหนมาครับ
โห เจ้าก็เกิดมันไม่รู้ คนเฒ่าก็บ่ฮู้
อ๋อ
มันเมินอะ
แต่มีก๋าครุฑนะเนาะ
เนี่ยๆๆ จะมีครุฑเนี่ย อ้ายหันก่อ
ครับ
กู้วัดอ้ายไปอ้ายหันปะ
ตี้กุฏินี่นะ เป๋นก๋าครุฑ
มันสร้างมาสมัยเจ้าแม่จามเตวีนะ มันแบบนี้เนาะ
อ๋อ
มันสร้างก่อนพระธาตุดอยน้อยกั๋นน่ะ
กะ
คนเฒ่ามันอู้นะ
ครับ อ๋อ แปลว่าสร้างก่อนละ แต่ว่าอันนี้เปิ้นมาบูรณะอีกเนาะ
เจ้า
ตี้ว่าปี๋ 24 อย่างนี้นะ
2481
81 เนี่ยนะ นี่คือมาบูรณะเนาะ บูรณะ แต่มีก่อนหั้นละเนาะ
โอ้ อันนี้ก็อันเป๋นดั้งเดิม เปิ้นก็หันมาบูรณะ แต่ยังบ่ได้ทำบุญจ้ะ
อ๋อ จะมีปอยหลวงอยู่กั๋นเนาะ
เจ้า
แต่กู้มากับอันพระธาตุนี่กั๋นเนาะ
พระธาตุไหน
พระธาตุอันบ้านเฮาเนี่ย เจ้า พระธาตุดอยหล่อเนี่ย
มันก่อนเปิ้นหมดอะ ถักต๋ามคนเฒ่าโบราณเปิ้นว่านะ
ผมเห็นมีอันหอตี้เปิ้นไปสรงน้ำพระธาตุเนี่ย คือเมื่อใดครับ ปี๋ใหม่กะ
เปิ้นเดือนมิถุนา
เดือนมิถุนา
มันก็มันลูนจ๋อมตองอะ
อ๋อ
จ๋อมตองมันเก้าเป็งเนาะ
แล้วเปิ้นจะเอาพระธาตุออกมา มาสรงน้ำตี้นี่เลย
เจ้า
แล้วก็ลวดมีปอยกั๋นเนาะ
มีงานกะ
เป๋นงาน
เจ้า มีงาน 5 คืน 5 วัน
อ๋อ ครับ
คนนักไอ้
ครับ ครับ โอ้
มันเป๋นวัดเก่าวัดเดิมแต่
วัดเก่าวัดเดิมเนาะ ตี้ก็จัดกว้าง
ครับ วัดนี้นะครับ วัดดอยหล่อเนี่ย เดิมเปิ้นก็จื้อว่าวัดนางเหลียวนะครับ ต๋ามประวัติเปิ้นเนาะ ก็ว่าอันเจ้าแม่จามเทวีเปิ้นมาสร้าง เพราะว่าเปิ้นล่องน้ำมานะครับ แล้วก็มาเหลียวผ่อนะ ว่าตี้นี่มันเข้าท่าดีน่าแป๋งวัดนี่นะครับ ก็เลยแป๋งวัดจื้อว่าวัดนางเหลียวนะครับ อันนี้ก็เป๋นอันศาลาเปิ้นนะครับ ศาลาบ่าเก่าของเปิ้นนะครับ เป๋นศาลาเปิดโล่งนี่นะครับ ก็ฮู้สึกว่าโปร่งสบายดีนะครับ ใจ๊ในพิธีทางศาสนาพุทธของเฮาได้นะครับ มีพระประธานมีอะหยังนะครับ เหมือนกับจะเป๋นวิหารย่อมๆ นั่นนะครับเนาะ คนแต่ก่อนเปิ้นก็ฮอมกั๋น คนบ่ใจ้แปง 5 บาท 10 บาทนะครับ ลองฟังดูเนาะครับ
นะครับ
ฮอม 5 บาท
อ๋อ
นะ
อันไหน
อ่ะ พูดไหน ไอ้ฮอมเสานู่นน่ะ
อ๋อ ได้ฮอมกับเปิ้นเถอะ
เออ อันนี้เป๋นอันนั้นป้ออย่าง อ๋อ อันนั้นป้อนะ
สามเณรทั้งหลายเนี่ยกั๋นเนี่ยเนาะ
เออ สามเณร
อ๋อ อันลุ่มสุดเนี่ยกะ
เออ อันบน อันก๋าง สน.จ๋อยนะกะ
อ๋อ สน.จ๋อย
เออ ชุมมุเทศ
โอ้ ได้ 5 บาท เออ ได้อยู่ เออ 5 บาท อันนั้นป้อกะ
เออ นี่ป้อ
อ๋อ เป๋นเณรเนาะ แล้วก็เป๊กมาเนาะ
เออ
นะครับ สตางค์ 5 บาท 10 บาท 20 บาท สมัยก่อนนะครับ มีก้ามีศีลนะครับ ฮอมกั๋นคนเล็กคนน้อยก็สามารถสร้างวิหารหลังใหญ่ได้นะครับ ทางศาลาเนาะ <laughs> ศาลาหลังใหญ่ได้นะครับ ก็ทำหื้อเอามาใจ๊ในพิธีก๋านต่างๆ ได้นะครับ ก็ฮ่มเย็นเป๋นสุขนะครับ เงิน 5 บาท 10 บาท ก็ทำหื้อเป๋นสุขได้ครับ ตางหน้าอันศาลานี่นะครับ ก็จะหันมีอันหม้อน้ำนะครับ เฮาก็จะหันว่าเนี่ยครับ บ้านนอกเฮานะครับ ก็จะมีหม้อน้ำตั้งไว้นัก เวลามีก๋านมีงานนะครับ ถ้าต๋ามบ้านก็มีสักแก่น แต่ถ้าตี้นี่ก็มีหลายแก่น เฮาเตียวมาผ่อนะครับ เตียวมาผ่อตรงนี้
อันนี้เป๋นกุฏิก่าครับนี่เนาะ
ฮะ
นี่กุฏิก่า
เออ เป๋นโฮงกุฏิ
เป๋นโฮงกุฏิเนาะ โอ้ เมินแล้วต้า ตั้ง 2481 แล้วต้า
โอ้โห เมินแล้ว อันนี้มัน เปิ้นนั้นบำรุงได้แล้ว
ก่า เออ ก่าหาบูรณะแล้วก่า
เออ ก้าบูรณะนี่แล้วเดี๋ยวปอยหลวงปี๋หน้า
อ๋อ จะปอยหลวงปี๋หน้า เพราะไม้ตางบนนี้ก็เปลี่ยนใหม่กั๋นเนาะ มันผุไปก่า
เออ อันไอ้ตั๋วเทิงนี่ มันก้ามันเสริมมะลุน
อ๋อ เสริมมะลุน
แต่ตั๋วน้อยนี่มันตั้งแต่เดิมแล้วก่ะ
อ๋อ เนี่ย ตั๋วในนี่เดิมแล้วเนาะ
ครับ
อ๋อ ไม้ก็เก่าละ
โอ้ อ๋อ ก้าคู่ทั้งเปิ้นหื้อจะเป๋นสะดอยดีปุ้น
อ๋อ
ไอ้อย่างก็ไอ้คนอนุรักษ์ไอ้เนี่ย เปิ้นนี้เตไปแล้วก็จาวบ้านเปิ้นก็จะหื้อ
มันก็บ่เปิงต้า เอาของวัดไปบ้านนี่นะ
มันจะอันเขาจะเอาไปเป๋นอนุรักษ์ตี้ตรงเจียงใหม่อะ
กะ
ของไอ้เขาเรียกว่า ของนี่นะ เพราะว่าเขามาหันมีสามตั๋ว หนึ่ง สอง สาม
เออ อันตี้มันเป๋นเชิงชายอย่างมันนี่ก็น้ำย้อย อันนี้ก็อันเก่านะเนาะ
มาแม่นหมดก็เก่าหมดกะ
ของเก่าเนาะ
แล้วก็เอาสีมาใส่
ใส่สีใหม่ไปได้ ต๋อนนี้ก่ำลังลอกมันก่า ลอกสีไปได้ก่า
เออ มันลอกแล้วก็เอาสีก็ทามาบ่หมดก็ติดอยู่
อ๋อ ก็ไม้มันเก่าเนาะ
ครับ ไม้อย่างนั้น
ไม้มันเก่ามันจะบ่ค่อยดูด
มันเป๋นไม้สักหมดนะ
โอ้ ไม้สักหมดเนาะครับ โอ้ โรงงามเนอะหลังนี้นะ
เมื่อก่อนนั้นมันเป๋นมุงอะนะ เฮาก๋างหัน ถ้าเฮาเป๋นเณรมาก็เป๋นนั้น มุงแบบนึ่ง
อ๋อ
แต่เดี๋ยวนี้หากเปลี่ยนนอน โยนออกเอาดินเบื้องใส่
เอาเบื้องใส่ คือมันอดหน่อยกั๋นเนาะ
ครับ
อ๋อ
ครับ ก็เปิ้นก็ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงหลายอย่างเนาะครับ สำหรับอันกุฏิหลังนี้นะครับเนาะ เฮาลองเตียวขึ้นไปกอยตางบนนะครับ เตียวขึ้นไปบนกุฏิก็จะหันว่า โอ้ ไม้เปิ้นจัดงามนะครับ ไม้นี่เป๋นไม้สักนะครับ แป้นบ่าเล่นบ่าเล่นนะครับ ไม้แป้นใหญ่ๆ อย่างอี้บ่าเดี่ยวเซาะเขียมแล้วนะครับเนาะ ต๋ามฝาผนังอะอย่างนี้นะครับ แต่หันลายๆ หน่อยนี่เพราะว่าก่ำลังบูรณะเนาะครับ เสาเปิ้นก็จัดงามนะครับ บ่ใจ้เป๋นเสาทื่อๆ นะครับเนาะ
อ๋อ เมื่อบาดเดียวมัน ตู้ผ้ามันเขียมแล้วเนาะ
แม่นละ เขียม
อ๋อ
เมื่อก่อนก็ผมเป๋นเณรนี่มันหมดกั๋นมี 17 ต๋น
โอ้ เป๋นเณรตั้งปี๋ไหนแล้วครับ
ผมปี๋ 214
14 อ๋อ หลายปี๋แล้วเนาะ
14 แล้วมาสึก พ.ศ. 219
บ่ได้เป๊กเป๋นตุ๊ก่ะ
บ่ได้เป๊ก
<laughs> ได้เป๋นปี้น้อยกะ
เออ
บ่ได้เป๋นปี้หนานสักกำ อ๋อ ก็ม่วนเนาะ วัดนี่ก็ม่วนดี กว้างดี
ม่วน มันเงียบดี
เงียบดี
คนก็เต้าเณรมันนัก อ๋อ ตุ๊มีสี่ต๋น
บ่าเดี่ยวนี้เวียงซ้ำเขียมนะ
ครับ เขียม
บางวัดนี่เหลือต๋นเดียว บางวัดบ่มีเลยเนี่ย ตะกี้ไปฉางข้าวน้อยมา ฉางข้าวน้อยใต้ เหลือตุ๊ลุงอยู่องค์เดียวอะ
<laughs>
ก็ตุ๊ลุงก็ 85 แล้วนะ
โอ้
โอ้ จะมองได้นะ แล้วใผจะมาบอก มีกู้เตื้อมีสามองค์ มีตุ๊หนุ่มแหมสอง ตุ๊หนุ่มไปก่อนแล้วอะ ต๋ายไปแล้วอี้เหรอ โอ้ย ตุ๊เขียมไปติ๊กๆ
เนี่ยนะ ไอ้เหี้ยนะครับ <laughs> ก็ตุ๊พระก็เขียมนะครับ ตี้จะมาดูมาแลวัดวาอารามมันก็เลยบ่ค่อยมีนะครับ ก็ค่อยเขียมๆ กั๋นไปเนาะ อันนี้ก็เฮาจาวบ้านก็ต้องจ้วยกั๋นดูแลนะครับ จ้วยกั๋นมาเป๋นแฮงตี้จะบูรณะวัดวาอารามเนาะครับ ทำหื้อศาสนสถานก็ยังคงอยู่ได้นะครับ ก็ทั้งนี้ก็บ่ใจ้เปื้อตั๋วเฮาอย่างเดียวนะครับ เปื้อลูกเปื้อหลานเนาะ พัฒนาบูรณะอย่างใดครับ
เพราะว่าถ้าบ่ก่อมันจะลุแล้วกั๋น มันจะล่ม
อ๋อ นี่อันมีองค์เก่าอยู่ตรงไหน
มันมีองค์เก่าของมัน แล้วเปิ้นเอาครอบอัน ก็ทองคำ
ทองคำ
เข้าไป
อ๋อ
ทองคำเข้าไป
ทำปูนครอบไว้จั๊นนึ่งก่อน แล้วก็ใส่ทองคำ
ใส่อันเก่าเลยครับ
อ๋อ เอาจากโกนี่ทับเลย ทับของเก่า
เมื่อปี 2500 แล้วเมื่อปี 2554 ครับ
อ๋อ
เจ้าอาวาสต๋นเก่ามันสร้างไว้
ก็ครับ
ชิ้นสุดท้ายตี้มันมีอยู่
เจ้าอาวาสต๋นเก่าตี้อยู่
เออ อันนี้บ่ใจ้ครับ อันนี้เก่าแหม
อันนี้เก่าไปแหม
อันนี้ครูบาดำ ต๋นขวามือนะ ของครูบาดำ แล้วซ้ายนี่เป๋นครูบาศรีวิชัย
อ๋อ
เปิ้นเป๋นก่อนครูบาดำนี่เปิ้นเผาปี๋ 2542 ครับ
กะ ครับ เป๋นเจ้าอาวาสตี้เนี่ยเนาะ
เป๋นเจ้าอาวาส
องค์แรกๆ นะกั๋นเนาะ
บ่ใจ้แรกครับ
บ่แรกเตื้อ
รูปตี้ 6 กะ
รูปตี้ 6
บัดนี้มารูปตี้ 8
อ๋อ
ต๋นปัจจุบันนี่รูปตี้ 8 แล้วต๋นตี้สร้างไว้นี่รูปตี้ 7
อ๋อ
ครับ ก็คือไปเที่ยวมันมีบนนี่เนาะ บัดเดี๋ยวนี้ เมื่อก่อนมันจะเป๋นดินแดง
ครับ
บัดเดี๋ยวนี้เปิ้น พอดีเจ้าอาวาสรูปปัจจุบันนี้เปิ้นได้ทำก๋านปลูกต้นไม้ ก็คือปลูกพืชเศรษฐกิจก็คือมะม่วง
อ๋อ
ก็คือมีประมาณ 6 ไฮ่ และทีนี้คือตางข้างหั้นโยมเปิ้นถวายแหมไฮ่ป๋าย อ๋อ ก็เลยเป๋นประมาณ 8 ไฮ่ต๋อนนี้
ก็ได้รายได้จากมะม่วง
ก็จะเอี้ยละครับ ก็วัดอาศัยบ้าน บ้านอาศัยวัดนะครับ ก็จ้วยกั๋นก๊ำกั๋นไป ก็ทำหื้อศาสนาคงอยู่นะครับ กู้กับแผ่นดินนะครับ ก็เป๋นศรีเป๋นศักดิ์ของแผ่นดิน มาดูพระธาตุเปิ้นนะครับ พระธาตุเปิ้นเป๋นทรงล้านนาจัดงามนะครับ ส่วนตั๋วอันกุฏินี่นะครับ ก็เปิ้นบอกว่าสร้างตั้งแต่ปี๋ 2481 นี่นะครับ โอ้ เหมือนนักแกเนาะครับเนาะ อันส่วนอันนี้เป๋นของสร้างใหม่นะครับ เป๋นศาลานะครับ เป๋นศาลาลายรอบอันพระวิหารนะ จะว่ารอบก็บ่เจิงเนาะ มีอยู่ส่วนนึ่งด้านนึ่งนะครับ ก็เอาไว้ใจ๊ทำพิธีกรรมตางศาสนานะครับ มีก๋านมีงานหยังก็สามารถมาทำตี้นี่ได้นะครับ โอ้ พระธาตุเปิ้นงามนะครับ เป๋นสีทองอร่ามเรืองเลยเนาะ บูรณะติดต่อกั๋นมานะครับ จากเจ้าอาวาสองค์นึ่งองค์สองหยังก็ว่าไปต๋ามตี้อันตุ๊เจ้าเปิ้นว่าตะกี้นะครับเนาะ เตียวมาตางใต้เนี่ย เฮาก็จะหันอันข้างศาลานี่นะครับ ก็จะหันว่าพระวิหารนี่นะครับ กับอันพระธาตุเนี่ยอยู่ตางด้านนี้นะครับ ด้านทิศใต้นี่ และเห็นอันเจ้าบ้านเปิ้นว่าตางข้างพระวิหารเนี่ยเปิ้นมีอันอุโมงค์นะครับ แต่เดิมมันจะมีอุโมงค์ลอดได้อี้นะครับเนาะ แต่บ่าเดี่ยวนี้บ่ใค่หันแล้วนะครับ ก็ลองปาไปกอยกั๋นสักหน่อยครับ
อ๋อ ก่อนมันเตียวข้างเนี่ย
อ๋อ
ถนนปุ้นมี
อ๋อ แล้วตังลุ่มนี่ก็ลงไปนี่ก็เป๋นปากถ้ำนี่นะเนาะ
เออ ปากถ้ำแล้วก็เตียวผ่านเนี่ย
อ๋อ ปากถ้ำแล้วก็ไปลอดปื๊นวิหารนี่เนาะ
แล้วก็ทีนี้เปิ้นก็ว่ามัน
เตียวข้ามขัวลงไปเนาะ
นะ เปิ้นก็ว่ามีถ้ำอยู่นะครับ ลอดปื๊นนะครับ มาลองผ่อแอ่วตังวันตกดูนะครับ ตังวันตกก็จะมีพระพุทธรูปเป๋นพระเจ้าทันใจ๋นะครับ นั่งอยู่เนาะ มีพญากุมภัณฑ์เปิ้นเฝ้าอยู่สองต๋นนะครับ และข้างๆ อันพระเจ้าทันใจ๋นี่ก็จะมีป้ายนะครับ ป้ายประวัตินะครับ เจ้าอาวาสเปิ้นก็เขียนประวัติไว้ อะหยังเป๋นอะหยังอี้นะครับ แล้วก็จากข้างๆ อันป้ายประวัติเนี่ยครับ ก็จะเป๋นพระอุโบสถนะครับ อันนี้เป๋นอุโบสถ เป๋นพระอุโบสถนะครับ ก็ทรงห้างอะหยังก็เป๋นเหมือนตังภาคกลางสักหน้อยนะครับ เพราะว่ามันใค่จะเลิงเนาะครับ แล้วก็อันมีนาคสองตั๋วเนาะครับ มีฮั้วรอบจัดงามเหมือนกั๋นนะครับ ตี้สวยงามก็คือบานประตู๋อย่างของเปิ้นนี่นะครับนะ เปิ้นทำลายรดน้ำไว้จัดงามครับ วันนี้เปิ้นปิดประตู๋เข้าไปบ่ได้นะครับ ก็บ่เป๋นหยังครับ เฮาไปดูอย่างอื่นต่อ จากอันตรงนี้นะครับ เฮาก็จะหันว่ามีหอตี้เปิ้นเอาไว้สรงน้ำพระธาตุนะครับ ตรงนี้นะครับ เฮาลองเตียวขึ้นไปดูนะครับ ขึ้นขั้นไดก็ระวังกั๋นหน่อยเนาะครับ ก็จะเห็นว่าเปิ้นจะมีหางนะครับ มีรางไม้นี่นะครับ โอ้ แกะสลักเป๋นนาคเป๋นอะหยังจัดงาม มีหางมีหัวนะครับ แล้วก็มีรางไม้ หื้อเฮาสามารถเอาน้ำเนี่ยมาราดลงไปตรงนี้นะครับ ไปเทลงไปแล้วก็เอาไปสรงน้ำพระธาตุตี้บนแต้นปู้นนะครับ ก็ต๋อนนี้เปิ้นยังบ่มีพิธีเตื้อเนาะ จะมีเดือนอะหยังตี้เปิ้นว่านะ มิถุนาก็ว่าอะหยัง ผมจ๋ำบ่ได้ตะกี้นี่นะครับเนาะ อันนี้ก็เป๋นธรรมเนียมของคนบ้านเฮานะครับ ตี้เปิ้นอาจจะบ่ราดน้ำไปตรงๆ ลงบนตุ๊เจ้าเนาะ อาจจะไปพลั้งเผลอโดนได้ก็ใจ๊วิธีราดผ่านรางไม้เอานะครับ ก็เป๋นกุศโลบายตี้ดีเนาะครับเนาะ มาตางเพก็จะหันว่ามีพระเจ้าทันใจ๋แหมองค์นึ่งนะครับ มีสององค์เนาะพระเจ้าทันใจ๋ แต่องค์นี้อยู่ในฮ่มนะครับ มีหลังคาคลุมจัดดีนะครับ องค์ตะกี้มีแต่อันฉัตรเนาะ มีสัปปะทน มีฉัตรอะหยังบังไว้ ส่วนศาลานี่นะครับ ก็ตี้อันตุ๊เปิ้นว่านะครับ มีอะหยังอะ พระเจ้าอาวาสดำนะครับ กับอันครูบาเจ้านะครับ เป๋นฮูปปั้นเนาะ เป๋นเจ้าอาวาสเก่านะครับเนาะ ตี้มาพัฒนาตี้นี่นะครับ ก็ข้างๆ ก็จะมีเป๋นศาลาไว้พระเจ้านะครับ แล้วก็มีหอระฆังนะครับ หอระฆังก็เป๋นสองจั๊นนะครับ เป๋นระฆังตึงจั๊นลุ่มจั๊นบนเนาะ บางเตื้อเปิ้นก็เป๋นก๊องนะครับ แต่ตี้นี่เป๋นระฆังหมด แล้วก็ย้อนปิ๊กไปนะครับ ไปตางใต้ก็จะหันกุฏินั่นนะครับเนาะ กุฏิตี้เป๋น น่าจะฮ้องเป๋นแลนด์มาร์คของเปิ้นก็ได้นะครับ เพราะว่าเป๋นอันตี้มีประวัตินะครับ ว่าอยู่มาเมินนานอย่างจาวบ้านเปิ้นบอกเนาะครับ แต่ว่าได้มาทำก๋านพัฒนา ทำก๋านซ่อมแซมก็เมื่อ พ.ศ. 2481 เนาะครับเนาะ โอ้ ก็หลายปี๋หลายร้อยปี๋อยู่ครับ <laughs> นะครับ เฮาก็ดูอันวัดดอยหล่อนะครับ วัดพระธาตุดอยหล่อ ใผมีเวลาว่างก็ไปเยี่ยมไปชมนะครับ ก็เพื่อเป๋นความสิริมงคลในช่วงปี๋ใหม่นะครับ ขอท่านมีความสุข สวัสดีครับ จาก Loongtrivo เนาะครับ สวัสดีครับ